แล้วเราจะมาสาธิตการเปิดประตูหน้าต่างและการเปิดไฟอัตโนมัติด้วยภาษามือกันนะคะ
ถ้าอยากให้ประตูเปิดใช้สัญลักษณ์แบมือ ถ้าอยากให้ประตูปิดใช้สัญลักษณ์กำมือ ถ้าอยากเปิดไฟใช้สัญลักษณ์1นิ้ว ถ้าอยากปิดไฟใช้สัญลักษณ์2นิ้ว ถ้าต้องการเปิดหน้าต่างให้ใช้สัญลักษณ์โอเค ถ้าอยากปิดหน้าต่างให้ใช้สัญลักษณ์4นิ้วค่ะ
เราจะมาสาธิตการเปิดประตูก่อนนะคะ คือถ้าเราจะให้ประตูเปิดเราต้องใช้สัญลักษณ์แบมือแบบนี้ค่ะ เห็นปะ เอ้ยการปิดมันไม่ค่อยปิด
เปิดประตูแล้ว
เราจะใช้สัญลักษณ์มือชู1นิ้วนะคะ เพื่อให้ไฟเปิด
เปิดไฟแล้ว
แล้วจะใช้สัญลักษณ์มือ2นิ้วเพื่อให้ไฟปิด
ปิดไฟแล้ว
เราจะใช้สัญลักษณ์โอเคเพื่อเปิดหน้าต่างแล้วใช้สัญลักษณ์4นิ้วเพื่อปิดหน้าต่างนะคะ
มาละ
ปิดทีนี้
เดี๋ยวยัง